เพื่อนๆขับมอเตอร์ไซค์มาเจอ ภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ สวยงามมากนะคะ ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ก็จะมีทิวโขวิวปากกระดิ่งสปป.ลาว มีพระยานาคนะคะ ก็มี เสาค้ำบ้านชูเมืองนะคะ แล้วก็จะมีประเพณีแข่งเรือนะคะ มีพิธีบวงสรวง เสาค้ำบ้านชูเมืองตักบาตรนะคะ วิวโขง วิวอำเภอบุ่งคล้าสวยงามมากค่ะ สวยงามมากค่ะท่านผู้ชม มีชื่อจิตรกรรมด้วยนะคะ มีชื่อจิตรกรด้วยนะคะ พู่กันลม 18 ตุลา 64 แสดงว่า เพิ่ง วาด ใหม่ สดสดร้อนๆนี่เองนะคะ ประมาณ 10 กว่าวันนะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะท่านผู้ชม